สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเหมือนพบกับเจ๊แดง เจ๊แดงคนเดิม เพิ่มเติม คือเก่า คนเดิมเหมือนเดิม วันนี้นำเสนอหวยตาปากน้ำโพค่ะ กลุ่มน่ะเป็นกลุ่มของเจ๊แดงกลุ่มตาปากน้ำโพบ่มีค่ะ มีแต่เพิ่นเนี่ยอยู่ในกลุ่มเจ๊แดงเพิ่นเป็นคนว่าง ตัวเลขให้เนาะค่ะเนาะ ตาปากน้ำโพน้อยเพิ่นก็เข้าดีดี ค่ะมาล่ะมื้อนี้สิได้เทิงฮานอยเทิงลาวของเพิ่นล่ะค่ะ มื้อวานนี่ มื้อใดมื้อก่อนเข้าแปดเจ็ดตรงๆเนาะค่ะเนาะบ่เชื่อเอาให้เบิ่งก็ได้เจ๊แดงบ่ได้ลงคลิปบ่ได้อยู่บ้านแหม เนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ตะกรุดอาจารย์ต้อยก็ยังอยู่เด้อค่ะนำอาจารย์ต้อยเบิดแล้วนำเจ๊แดงยังบ่เบิดเพราะว่า บำรุงสายตาด้วย สิบสอง oil plus แล้วก็บำรุงกระดูกด้วยแคลเซียมนะคะบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ครีมหน้าสวยหน้าใส แลดูอ่อนกว่าวัยริ้วรอยต่างๆลบเลือนมื้อนี้เสียงแห้งๆแน่เพราะว่าอยู่ในระหว่างพักฟื้นมาแต่มื้อวานก็นอนซมเลยค่ะเนาะ ผู้ชมก็เตรียมแคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะนี่วันที่สิบเพิ่นเข้าตรงๆเลยค่ะ นะคะ แปดเจ็ด ค่ะ แปดเจ็ด มันออกแปดเจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ ออกแปดเจ็ดเจ็ดสี่ เจ้านี่ก็แม่นแม่น แม่นแม่นค่ะอยู่ในกลุ่มเล่นกันหลายค่ะเจ้านี่ เจ็ดสี่ออกเจ็ดสี่เนาะค่ะถ้าเอาตัวตามที่นี่ เจ็ดสี่แปดนี่ก็จับคู่กันถือเบิดทั้งสาม ทั้งสามเด้ค่ะนี่เนาะ ถือเบิดเด้ เดี๋ยวมื้อนี้ค่ะบ่เป็นการเสียเวลา อันนี้เล่าหาน้อยเพิ่น เดี๋ยวเจ๊แดงพาไป เบิ่งมื้อวันที่สิบสองกันแล้วกันค่ะ น้อย เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อเจ๊แดงหาอยู่ในกลุ่มล่ะบ่บ่บ่เขียนอ่ะ อ๋อบ่ดีอยู่ในกลุ่มนี้นี่ นี่ของเพิ่นค่ะ ฮานอยไปเล่นก่อนค่ะ น้อยพิเศษวันที่สิบสองนะคะ เก้ากับสองค่ะเก้าสี่เก้าเจ็ดสองสี่สองเจ็ด เก้าสองเจ็ดสองเก้าสี่นี่ฮานอยพิเศษเนาะค่ะฮานอยปกติแคปหน้าจอไว้นำเด้อค่ะ ฮานอยปกติเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดค่ะ รูดที่เจ็ดกับศูนย์ค่ะ แล้วก็ วี ไอ พี ศูนย์เก้าศูนย์สอง สามเก้าสามสองค่ะ ศูนย์สามสองสามศูนย์เก้าค่ะรูดสามกับเก้าเนี่ยนะ ตาปากน้ำโพแคปหน้าจอไว้แล้วแม่นบ่ค่ะ นะคะ สี่เก้ากับสอง น้อยพิเศษ เจ็ดกับศูนย์น้อยปกติศูนย์กับสามน้อย วี ไอ พี ค่ะ อันนี้เขาฝากมาก็เขาบ่อยอยู่คือกัน นะคะแคปหน้าจอด้วยค่ะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหกสองเจ็ด น้อยพิเศษน้อยปกติกับสองหกสองเจ็ดสามหกสามเจ็ดน้อย วี ไอ พี เก้าสาม เก้าสอง ศูนย์สองศูนย์สามนะคะเนาะ ไปดูที่ลาวกันเลยค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ น้อยรวมอ๋อน้อยรวม น้อยรวมกับเข่าบางครั้งเข่าทั้งสอง ทั้งสองอันนั้นเด้ทั้งสองน้อยหรือบางครั้งก็มาทั้งล่างทั้งบนเนาะค่ะ นะคะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์เก้าสามหนึ่งสามสองสามแปดสามเก้าค่ะศูนย์กับสามนะคะซื้อน้อยใดก็ได้ ทั้งวันเลยนะคะ พิเศษปกติห้าน้อย โอ้โหมันจะออกตัวใดถ้าเราซื้อออกแล้วเราก็หยุดสต็อปไว้ก่อนเนาะ อาจจะตามน้อยพิเศษน้อยปกติส่วนมากจะออกน้อยปกติ นะคะ อันนี้คือลาวพัฒนาตาปากน้ำโพค่ะ จดไว้เลยค่ะจดไว้เลย เด่นสามกับหกค่ะมื้อนี้แปดหนึ่งเจ็ดหก แปดหนึ่งแปดหกหนึ่งหก สามหกสามเก้าหกหกหกเก้า อ๋อเด่นหกถ้าสามมาสามหกสามเก้าถ้าหกมาหกหกหกเก้ากับแปดหกกับหนึ่งหกเนาะค่ะแปดหนึ่งหกนะ แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งหกสามเก้าหาตัวสรุปแล้วนะ วันนั้นก็ออกสามแปดนะคะโอ้ยวันนั้นก็ออกอยู่แปดเจ็ดอยู่ตรงเลขสามหก ส่วนนี้คือลาวของ เจ๊แดงสิมีลาวของเงิน เซียนโคราชมาให้เบิ่งเด้อค่ะ งวดว่างหันกับเขาเจ็ดสี่นะคะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เบิ่งตัวนี้ก่อนลาวพัฒนาเขาฝากมา แปดสี่แปดห้าเก้าสี่เก้าห้าค่ะเก้าห้า แปดเก้าห้า เก้าแปดสี่นะคะ อันนี้น้อยหมู่บ้านค่ะน้อยหมู่บ้าน อันนี้ท้องตาปากน้ำโพแคปหน้าจอเดี๋ยวเจ๊แดงสิพาไปเบิ่งเซียน คลิปหน้าสิเป็น ลาวแม่สาวโอ้ย ลาวลาวยายดาว กับเลขยายดาว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ของเซียน นี่ค่ะ มีงวดก่อนเพิ่นเข้าเจ็ดสี่ค่ะ เข้าเจ็ดสี่นะคะ เข้าเจ็ดสี่ รูดหากับเจ็ด ถ้าหาหาสามหาศูนย์หาแปดถ้าเจ็ดเจ็ดหาเจ็ดแปดเจ็ดสี่ออกทั้งสองตัวได้ถ้ากลับค่ะท่านผู้ชม ออกทั้งเจ็ดแปดออกทั้งเจ็ดสี่เนาะค่ะมันออกแปดเจ็ดเจ็ดสี่เนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะ เข่าก็ถือว่าเข่า ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนี่ มาเบิ่งงวดใหม่ เบิ่งงวดใหม่งวดนี้ เพิ่นคือกันกับตาปากน้ำโพบ่ นะคะ ฮานอย เอาบ่แม่น โอ้ยเนาะ เจ๊แดงก็ได้ ลาวลาวตัวนี้ค่ะ สองกับเก้าบ่คือกันนะกับตาปากน้ำโพ บ่คือเนาะอันนั้นสามหกสามเก้าหกหกหกเก้าอีหยังนี่แหละ แม่นบ่ อันนี้เก้าเจ็ดก็อ้อก็มีเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหก มีตัวเดียวคือกันคือเก้าหก เก้าหนึ่ง ของเพิ่นหกหก หกเก้า สามหก สามเก้า แม่นบ่ค่ะถ้าจำบ่ผิด อันนี้ก็สองเก้าสองหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์ เก้าเจ็ดเก้าแปด เลข รอเลขยายดาวค่ะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าเพิ่นเข้ามา สี่หางวดได้เลขยายดาวบ่ผิดจักเที่ยสองโตเท่านั้นเพิ่นว่า สองโตแข็งๆโอ้ยเจ๊แดงอัดคลิปเพิ่นไว้แล้วหลงลบเงิดหลาย จั่งใดจั่งไปลบคลิปเพิ่นออก ล้างโทรศัพท์ นี่ค่ะสองเก้าสอง หนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์ อ้าว ของเซียนโคราชเนาะค่ะเนาะ ของเซียนโคราชของตาปากน้ำโพกะ เก็บไว้แล้วบ่ค่ะ นะคะตาปากน้ำโพ น้อยร่วมเอา ลาว อ๋อหกเก้ามีหกเก้าที่ตรงกัน สามหกสามเก้าหกหกหกเก้าค่ะตาปากน้ำโพนะคะ มาในคลิป ลาวของยายดาว ลาวยายดาว ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งค่ะท่านผู้ชมสองสองสองแปดแปดแปด สองแปดค่ะ ส่วนลอตเตอรี่กับตะกรุดก็ยังยังอยู่เด้อค่ะ เอาไปใส่เอาให้ท่านผู้ชมเลย ลอตเตอรี่ตะกรุดอาจารย์ต้อยที่สั่งมาก็ยังมีอยู่นะคะยังค้างอยู่กับเจ๊แดงอยู่ ห่อไว้ท่านผู้ชมแล้วเนาะค่ะ บรรจุไว้แล้ว เตรียมส่งนะคะ เตรียมส่งแล้วค่ะ ตะกรุดนำโชคตะกรุดโชคลาภ ค่ะ ค่ะ ก็รอท่านผู้ชมอยู่ สี่แปด เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง นะคะ หนึ่งแปด แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเก้าติดแปดอาจารย์ต้อยล่ะค่ะเนาะ ส่วนมากจะติดแปดอาจารย์ต้อย เด้อค่ะเด้อ เอา ท่านผู้ชมก็สั่งมาเด้อค่ะเด้อ แอดมินรับสายอยู่ศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดนะคะ วันนี้ลาวพัฒนา ลงจอไปในคลิปแรกต่อไปก็จะเป็นเลขของยายดาว ยายดาวถูกมาหางวดละบ่หลายโตสองโตแค่นั้น บนล่างเป็นได้ทั้งบนล่างสองชุดเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เจ้แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะในคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะส่วนสี่คู่มหัศจรรย์อาจารย์ต้อยยังไม่มาค่ะอาจารย์ต้อยลุงกรุงเทพตรวจสุขภาพแล้วก็ ของผู้ใหญ่ใจบุญก็ลงคลิปไปแล้วค่ะเนาะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็ลงคลิปไปแล้วค่ะเจ้แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ